สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ FC ใน YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนเด้อจ้า วันนี้มากินข้าวเย็นกันจ้า มีเมนูแซ่บๆเยอะมากนะจ้า วันนี้มีตำแตงจ้า ตำแตง เอาให้ดูเลยเนาะ น้ำฉ่ำๆเด้อ ตำแตงกินกับขนมจีนเด้อจ้า นี่จ้า นี่เป็นขนมจีนของเราเนาะ ขนมจีนเข้ากันมาก ก็มี อะไรวะ มันทอด โอ้ ทอดมัน <gasps> โอ้ยเนาะ ลืมไปเลย พูดหลายภาษา นึกภาษาไม่ออก ภาษาอะไรพวกเนี้ย จะพูดภาษาอะไรจะโอ้จำไม่ได้ ทอดมันกับน้ำจิ้มนะจ๊ะ น้ำจิ้มไก่นะจ๊ะ แล้วก็มีนมสดฮอกไกโดปั่นจ้า ใส่วิปปิ้งครีมข้างบนนะจ๊ะ แบบแก้เผ็ดเนาะ ตัวนี้หวานเจี๊ยบจ้า คอหวานไม่ควรพลาดจ้า ดูดกันเลย พูดแล้วก็ดูดเลย สดชื่นหวานมันหอม หวานมันหอมนะจ๊ะ ไม่ใช่หวานอย่างเดียวนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นนมสดเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นจ้า ก็มีข้าวเสริมเนาะ เผื่ออยากกินเนาะ ลงมือกินกันเลยจ้า แซ่บๆนะจ้า หวานเอิญเลย กินเลย เราก็จะเอาแบบน้ำปั่นออกก่อนเนาะ น้ำปั่นเนาะ ค่อยเสริมตอนแก้เผ็ด ทอดมันจ้า ชิมดู จิ้มน้ำตำแซ่บๆ เข้ากันมาก อร่อย เมนูนี้อร่อย เมนูเย็นนี้อร่อยมาก อร่อยจนจะไม่รู้จะตักอะไรก่อนละ ชิมดูแล้วอร่อยจ้า กินส้มตำแบบอร่อยๆต้องกินแบบนี้นะจ๊ะ ตำแตงจ้า โอ้ น้ำฉ่ำๆ กินแบบนี้อร่อยมาก จิ้มน้ำจิ้มไก่จ้า แซ่บ มีความสุขมากที่ได้กินของแซ่บๆจ้า ข้าวยำแลงเด้อพี่น้องมาเด้อ วิดีโอสตรีมสร้างรายได้จากใน Facebook นะจ๊ะ เหลือแค่ YouTube จ้า ยังไม่เปิดสร้างรายได้ ช่วยกันติดตามให้ครบ 1,000 จ้า ใน YouTube จ้า จะได้เปิดสร้างรายได้พร้อมกันไปเลยกับ Facebook จิ้มน้ำตำไปเลยจ้า แซ่บ ทอดมันทอดมัน อร่อย ง่ายไหลเนาะพี่น้อง ต้องจบเด้อ ซอยกันผลักดันนะจ๊ะ ในยูทูบนะ ในเฟซบุ๊กขออภัยนะ พี่น้องในเฟซบุ๊กก็ช่วยกันผลักดันดูให้จบเลยนะ พี่น้องใน YouTube FC ก็ ดูกันยาวๆเลยเนาะ ใน YouTube เขาแบบ มีคนมาดูเยอะอยู่แล้ว อย่างน้อยก็หลักพันอ่ะ ถ้ากินแบบแซ่บๆแบบนี้นะจ๊ะทุกคน AI ใน YouTube ก็ดีจ้ะ เปิดการมองเห็นเขาดันเราอยู่แล้วไม่เหมือนใน Facebook ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนถึงจะ เปิดภาพการมองเห็นให้เราเพิ่ม โอ้ยแสบไปเลยเด้อ ตำแตงกับ เส้นขนมจีนเนี่ย โอ้ยน้ำตำแซ่บๆฉ่ำๆ บอกเลยกินแบบนี้แซ่บมาก เพิ่งไปตำเองมานะจ๊ะตำแตงอ่ะไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ ต่อด้วยทอดมันจ้า อร่อย เป็นเมนูเย็นที่อร่อยมาก แซ่บมาก คือแบบ ตำแตงกับขนมจีนก็แซ่บไปแล้วนะ พอเอา ทอดมันเข้าไปในปากอีกโอ้โหอร่อยกว่าเดิมอีกโอ้โหสุดยอดเลย ยกนิ้วแบบนี้เลยใครไม่ดู พลาดแน่ แซ่บมาก แถมยัง มีของหวานให้ด้วยหลังจากที่เรากินแบบตำแตงแบบเผ็ดเราก็เสริมของหวานด้วยน้ำปั่น นมสดจ้า เราจะกินวิปปิ้งครีมนะ เราจะเลียให้ดูเลย อร่อย อร่อยมาก หายเผ็ดกินต่อจ้า จิ้มไปเลย ฉ่ำๆเด้อ แซ่บมาก ทอดมัน แซ่บมาก น้ำตำเข้ากันเหมือนกัน น้ำจิ้มไก่ไม่ได้จิ้มแล้ว ส่วนมากเราไม่ค่อยเน้นข้าวอะ เราเน้นแต่กับ คนชอบกินกับเยอะ ถ้ากินน้อยก็เลยไม่โต ไม่โตก็คือ แซ่บๆจ้า ดูสนุกมาก ให้ขนมจีน ทอดมันเราใกล้หมดแล้วจ้าก็อร่อยเนาะ น้ำตำเนี่ยแซ่บมาก ถ้าตำแบบแห้งกินไม่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อบอกเลย มันไม่มีน้ำตำไม่สดอ่ะ แซ่บจ้า เก็บเพชรเก็บเพชร หวานเจี๊ยบ ใกล้หมดแล้ว เหลือแต่น้ำแล้วใช่ไหม เหลือแต่น้ำ แซ่บมาก เป็นกับข้าวเย็นที่อร่อยและแซ่บมาก ตอนนี้ช่องยูทูบเรามีคนดูประมาณ 1.1 แสนแล้วนะจ๊ะ กำลังเติบโตมาก เปิดสร้างรายได้เมื่อไหร่เราก็จะฉลองกันจ้า แซ่บต่อ ข้าวหมดแล้ว จุก อิ่มจนจุก อิ่มมาก แตงก็เหลือแค่น้ำ เหลือแค่นิดเดียว ดื่มน้ำก่อนจ้า เผ็ดทั้งจุก อิ่ม เป็นเมนูยามเย็นที่แบบแซ่บมากทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อย่าพลาดวิดีโอใหม่ๆเด้อ เดี๋ยวจะมากินแบบแซ่บๆกับช่องเอกราชพาแซ่บจ้า ขอตัวลากันไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า